วันนี้ผมจะพามาดูระบบ SORASO PMS แบบคร่าวๆ ว่าระบบหน้าตาเป็นยังไง มีฟีเจอร์อะไรบ้าง ระบบ SORASO PMS เป็นระบบหลักที่ใช้บริหารจัดการโรงแรมส่วนหน้าทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของข้อมูลต่างๆ ที่มาจากแต่ละแผนกในโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นการพยากรณ์รายได้ล่วงหน้า สถานะห้องพัก ข้อมูลการจอง ข้อมูลแขก การทำความสะอาด การออกรายงานและข้อมูลสถิติสำคัญสำคัญต่างๆ และข้อมูลอื่นๆ ที่จำเป็นในการบริหารโรงแรมอีกมากมายเลยครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูตัวระบบจริงกันเลยดีกว่าครับ
เรามาเริ่มกันที่แดชบอร์ดกันครับ แดชบอร์ดจะแสดงข้อมูลโรงแรมแบบเรียลไทม์ตอนนี้มีแขกเข้าพักกี่เปอร์เซ็นต์ Arrival เท่าไหร่ In-house เท่าไหร่ รวมถึงข้อมูลต่างๆ มาสรุปให้คุณรู้เลยในหน้าเดียว ฟีเจอร์หลักจะอยู่ทางแถบ sidebar ทางด้านซ้าย Trace and Track เอาไว้ประสานงานกันภายใน แจ้งเตือนงานต่างๆ Forecast เป็นการพยากรณ์ Room Inventory ล่วงหน้า รวมถึงรายได้และ Metrics ต่างๆ ที่จำเป็นในอนาคต Group and Block เป็นฟังก์ชันการจัดการการจองแบบกรุ๊ป เอาไว้จัดการแขกที่มาเป็นกลุ่มใหญ่ๆ Reservation เป็นฟังก์ชันการจัดการการจองทั่วไป มีฟีเจอร์ในการจัดการ Booking ครบ สร้าง Booking Assign ห้อง กรอง Booking จัดการ Allotment Front Desk เป็นหน้าหลักที่เอาไว้จัดการห้องพักทั้งหมดในโรงแรม เช็คอิน ทำความสะอาด เปลี่ยนสถานะห้อง แคชเชียร์เอาไว้โพสต์ค่าใช้จ่ายแขกเข้า folio หรือห้องพัก สามารถสร้าง folio แยกประเภทได้ รองรับการจ่ายเงินหลากหลายรูปแบบ ออกใบกำกับภาษี เช็คเอาท์ Housekeeping หรือแม่บ้าน ช่วยให้แม่บ้านทำงานสะดวกขึ้น กรองห้องสะอาด สกปรก เปลี่ยนสถานะได้ทันที ใช้งานได้บนมือถือ Maintenance ไว้ติดตามรายการแจ้งซ่อม เพิ่มรายการของเสียไม่ว่าจะในห้องพักหรือส่วนกลาง Lost and Found ฟังก์ชันสำหรับติดตามแจ้งของหายเวลาลูกค้าทำอะไรหายก็บันทึกไว้ในระบบ แนบรูปพร้อมพิกัดของหายได้เลย Monthly ให้โรงแรมของคุณสามารถเปิดขายห้องพักแบบรายเดือนในรูปแบบอพาร์ตเมนต์ได้ สามารถแปลงเป็น Service Apartment หรือ Condotel ในช่วง Low Season ได้ Report ระบบ SORASO มีเทมเพลตรายงานให้คุณเลือกใช้เป็นร้อยรายงาน มีทั้งรายงานสำหรับ Operation และสำหรับ Management สามารถ Export เป็น พี ดี เอฟ หรือ Excel เพื่อนำไปใช้งานต่อได้
เอาล่ะครับ และนี่ก็คือทัวร์คร่าวๆของระบบ SORASO PMS จริงๆ ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากจะโชว์ให้คนโรงแรมทุกท่านได้ดูนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ถ้าอยากดูระบบแบบจัดเต็มเลยแล้วก็ติดต่อเรามาได้เลยครับ เดี๋ยวทางเราจะส่งผู้เชี่ยวชาญไป demo ระบบให้ดูแบบเต็มรูปแบบให้คุณดูแบบฟรีๆเลย และอย่าลืมติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ